โอเคนะครับก็ รถที่กำลังจะมานะครับเป็นในส่วนของรถท้องถิ่น 408 เชียงใหม่นครสวรรค์ ส่วนรถเด่น109 เพิ่งผ่านทับกิจมานะครับ เหนื่อยเลยกู วิ่งมานะครับ โอเค109กำลังเร่งเครื่องมานะครับรถผ่านทับกิจมาแล้ว รถจะผ่านคลองประกบแล้วก็มาจอดที่ชุมแสงนะครับโอเคเสียงวิ่งมาแต่ไกลเลยครับ408โอเค ระหว่างที่ รอรถไฟมานะครับมีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับเรื่องการรถไฟนะครับ ได้เปิดขบวนรถเสริมช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ จะเริ่มเที่ยวขึ้นนะครับ5ขบวน จะเริ่มในวันที่29ธันวาคม65นะครับ ส่วนเที่ยวกลับจะเริ่มในวันที่2มกราคมปี66นะครับ เรามาทวนกันระหว่างที่รอรถมา5ขบวนนะครับเที่ยวขึ้นในวันที่19มกราคมมีขบวนอะไรบ้างนะครับ มีขบวน955กรุงเทพศิลาอาด รถจะออกตอน 4 ทุ่มครึ่งนะครับไปถึงศิลาอาด 7 โมงครึ่ง จอดประมาณ32สถานีนะครับ ส่วน933กรุงเทพอุบลราชธานีออกตอน 7 โมง 20 ออก 7 โมง 20ไปถึงตอน 18:20 น.นะครับ ขบวน967กรุงเทพอุดรธานี ออก 21:15 น.ถึงอุดร 8:10 น.ขบวน977นะครับ กรุงเทพอุดรธานีจะจอด ขอโทษใหม่นะครับ955กรุงเทพศิลาอาดออก 4 ทุ่มครึ่งถึง 7 โมงครึ่ง จอด32สถานี933กรุงเทพอุบล ออก 7:20 ถึง 18:20 น.จอด33สถานี967กรุงเทพอุดรธานี ออก 21:15 น.ถึง 8:10 น.จอด25สถานีจอด25สถานีครับ ขบวน977กรุงเทพอุบล ออก 4 ทุ่มถึง 9 โมงเช้า จอดสาย3สถานีเหมือนขบวน933นะครับ และขบวนสุดท้ายคือขบวน5กรุงเทพเชียงใหม่ ออกตอน 19:10 น.ถึงเชียงใหม่นะครับ 8:10 น.เทียบเท่ารถด่วนพิเศษนะครับขบวนนี้ จอดแค่16สถานีนะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของเที่ยวขึ้น ส่วนเที่ยวกลับ2มกรานะครับขบวน978อุบลกรุงเทพนะครับ ออก 10:15 ถึง 3 ทุ่ม 50 นาที ขบวน 934 อันนี้เหมือนกันครับ อุบลกรุงเทพ แต่คนละขบวนนะ ออก 19:30 น.ถึง 6:25 ขบวน 936 อุดรกรุงเทพ ออก 3 ทุ่ม 10 ถึง 7:30 น.ขบวน 6 นะครับ เชียงใหม่กรุงเทพ ออก 18:55 น.ถึง 8 โมงเช้า และขบวนสุดท้ายขบวน 956 ศิลาอาสน์กรุงเทพนะครับ อันนี้เขาไม่ได้บอกนะครับว่าออกกี่โมงถึงกี่โมง ไม่ได้บอกเลยนะครับนะ
ที่นี่สถานีชุมแสง
โอเค นี่ก็เป็นข่าวนะครับ ที่จะแจ้ง
ผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานี
ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ
โปรดลงจากขบวนรถ
เผื่อท่านผู้ชมบางคนนะครับ
นำลง
จะเดินทางกลับในช่วงนั้นกลับภูมิลำเนานะครับนะ
เข้าเทียบชานชาลาที่ 2
นี่ ผมจดไว้เลยนะครับนะเดี๋ยวให้ดูอีกหน้าหนึ่ง
ขบวนที่
อันนี้
408 ปลายทางสถานีนครสวรรค์
นี่ เต็มหน้า เต็มหน้าเลยนะครับ
ผู้โดยสารและสิ่งของสัมภาระของท่าน
นี่เป็นในส่วนของรถท้องถิ่น 408 เชียงใหม่นครสวรรค์นะครับ
ขบวนรถที่มีความ
ล้อลีกับเล่น 109
รถเร็วเที่ยวขึ้นค่ะ
น่าจะผ่านขอปรากฏมาแล้วนะครับ
ขบวนรถจะเข้าเทียบชานชาลาสถานีในลำดับต่อไป
มาแล้ว ล่าช้ามาทั้งคู่นะครับ
เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่ 109
รถเล่น 109 กรุงเทพเชียงใหม่
ใหม่ มีตั๋วโดยสารรอการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่1ค่ะ
รางหนึ่งครับผม
ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารรถเร็วขบวน 109 รอการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่
โอเค แสงไฟมาแล้วครับ109ฮะ ก็อย่างที่ผมพูดไปไม่คิดนะครับว่าการรถไฟจะเปิดเดินรถพิเศษช่วยการโดยสารนะครับ5ขบวนไปกลับ5ขบวนนะครับนะรวมเป็น10ขบวนด้วยกัน เที่ยวแรก5ขบวนจะเริ่มในวันที่29มกราคมมีขบวน955 933 967 977และก็ขบวน5ในวันที่29นะครับ ส่วนวันที่2 978 934 936 6และ956นะครับ ฮะ เผื่อท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่ในช่วงนั้นน่ะอยากจะเดินทางกลับบ้านจริงๆนะครับ ก็ผมพูดไปแล้วนะครับนะ956ไม่แน่ใจนะครับเขาไม่ได้บอกเลยเวลานะครับว่าออกตอนไหนถึงตอนไหนนะครับนะ ก็ ใครที่รอดูขบวน ถ้ากรุงเทพศิลาอาสน์เนี่ยผมพอถ่ายได้อยู่นะกลางคืนอ่ะ แล้วก็อ่ะเอางี้ในสายเหนือมี2ขบวน955กับขบวน5นะครับ2ขบวนเนี่ยผมถ่ายแน่นอนนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นในระบบติดตามขบวนรถหรือเปล่า เราก็ไม่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะขึ้นไหมถ้าขึ้นก็โอเค นะครับบางทีรถมันอาจล่าช้าด้วยซ้ำ รถไฟทุกขบวนครับ จะให้ทำตรงเวลาทุกสถานีเนี่ยมันเป็นได้ครับนะ แต่มันก็มีความล่าช้าเกิดขึ้นด้วยนะครับ นะ เอาเฉพาะสายเหนือนะครับที่ผมจะถ่ายแน่นอนเลยคือขบวน955แล้วก็ขบวน5 955ไปในส่วนของกรุงเทพศิลาอาสน์ ขบวน5ไปในส่วนของกรุงเทพเชียงใหม่ ส่วนในวันที่ 2จะเป็นในส่วนของขบวน 6 และ 956 นะครับ นี่คือในสายเหนือครับ4ขบวนที่จะถ่ายในวันที่ 29 และ 2 มกราคมนะครับนะ <coughs> หายเจ็บคอเนี่ยโอเค ก็นี่ก็เป็นเรื่องประชาสัมพันธ์นะครับจากการรถไฟแห่งประเทศไทย คนที่มีความประสงค์นะครับจะเดินทางกลับในช่วงนั้น เดินได้ครับนะ เขาเรียกว่ารถพิเศษช่วยการโดยสารนะครับนะ สายเหนือมีกรุงเทพศิลาอาสน์กับกรุงเทพเชียงใหม่ สายอีสานมีกรุงเทพอุบลกับ อุดรธานีนะครับนะ อุดรธานีมี2ขบวนเอ้ยขออภัยอุบลราชธานีมี2ขบวนนะครับ1ขบวนเป็นอุดรธานีนะครับนะ สายใต้ไม่มีครับ มีเฉพาะแค่สายเหนือกับสายอีสาน สายใต้ไม่ต้องพูดถึงนะครับเขามีรถรองรับอยู่แล้ว ก็จะเป็นในส่วนของขบวนอาจจะเป็นรถเร็ว171กรุงเทพสมัยโกลกนะครับ ด่วนพิเศษทักษิณ31 3745ที่จะมีพ่วงเสริมเข้ามานะครับนะ การรถไฟเนี่ยเปิดเฉพาะสายเหนือกับสายอีสานนะครับนะ สำหรับคนที่อยากกลับบ้านจริงๆนะครับนะ ช่วงนั้นคนอาจจะเดินทางเยอะนะครับนะ เต็มตู้เลยดีกว่านะครับเต็มตู้ทุกตู้เลย โอเค มาต่อที่เรื่องรถไฟรถท้องถิ่น408ครับ ออกชุมแสงไปแล้วไปจอดทิ้งที่คลองประกวดทับกิจบึงบรเพชรป่าน้ำโพและไปสิ้นสุดที่นครสวรรค์ ส่วนรถเร็ว109ที่กำลังจะมานะครับ ไปจอดทิ้งที่บางมูนาคตับพานหินพิจิตรบางกระทุ่มพิษณุโลกพรหมพิรามหนองโตมพิชัยชุมทางบ้านดาราท่าสักตรอนอุตรดิตถ์ศิลาอาสน์เด่นชัยบ้านปิ่นแม่เมาะนครลำปางขุนตาลำพูน และไปสิ้นสุดที่สถานีรถไฟเชียงใหม่ครับผม ทุกคนมักมีท่าประจำตัวเองนะครับนะ ผมก็มีท่าของผมเหมือนกัน ท่าเต้นท่าลีลาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนล้วนมีอยู่แล้วนะครับในตัว โอเค กำลังมาครับรถเล่น109กรุงเทพเชียงใหม่ ล่าช้ามาทั้งคู่ ก็อย่างที่ผมได้แจ้งไปนะครับว่าใครที่มีความประสงค์เนี่ยจะเดินทางไปกับขบวนรถเหล่านี้5ขบวนนะครับในวันที่29กับ2มกราคม ไปกับกลับนะครับนะมาขึ้นได้เลยนะครับนะ จองตั๋วล่วงหน้าได้ครับนะ จะจองวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เรา
ขบวนรถท้องถิ่นเริ่มออกจาก
จะได้สำรองที่นั่งไว้นะครับเผื่อมีคนมาแย่งที่เรา
จากสถานีชุมแสง
109กำลังมานะครับ
โดยสารที่สถานีคลองตะกรุดทับกฤช บึงบอระเพ็ด ปากน้ำโพและนครสวรรค์เป็นสถานีปลายทาง
ระวังเด็กด้วยนะครับ โอเคมาแล้วครับ109กรุงเทพเชียงใหม่ รถเร็วเที่ยวสุดท้าย ที่จะจอดชุมแสงครับในค่ำคืนนี้ เป็นรถเร็วเที่ยวสุดท้ายนะครับที่จอดชุมแสง แต่ถ้าในวันที่
อยู่ใกล้ชานชาลาที่1 โปรดระวังขณะนี้ขบวนรถกำลังเข้าเทียบในชานชาลาที่1
29 จริงๆเนี่ย โห จะต้องเป็นขบวน 95นะครับเป็นขบวนสุดท้ายที่น่าจะมาจอด
อยู่ชิดขอบชานชาลาที่ 1 โปรดระมัดระวังขณะนี้ขบวนรถ
ผมไม่รู้นะครับว่าแต่ละขบวนจอดสถานีอะไรบ้างใน5ขบวนไปกลับนะครับของ ช่วงปีใหม่เนาะ
อยู่ใกล้ชานชาลาที่2โปรดระวังขณะนี้ทางสถานีรถกำลังการเปิด
เอาซ้อมทางขบวนครับ 4107 นี่นะครับ
อยู่ใกล้ชานชาลาที่2โปรดระมัดระวัง เที่ยวที่1สถานีชุมแสง
109ครับกรุงเทพเชียงใหม่
ผู้โดยสารที่จะออกลงสถานีชุมแสง
มีตั๋วเชิญขึ้นได้เลยนะครับ
โปรดลงจากที่ชานชาลาที่2โปรดเทียบเทียบชุมแสง ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลา
109นะครับมีตั๋วเชิญขึ้นได้เลย
เร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่109ปลายทางสถานีเชียงใหม่ มีผู้โดยสารนำสิ่งของสัมภาระของ
109ครับ109
ที่
วันนี้ไม่มีคนลงนะครับมีแต่คนขึ้น โอเค408ออกนะครับ
โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านที่ตกอยู่ที่บริเวณแล้วผู้โดยสาร
วันนี้มีแต่คนขึ้นนะครับไม่มีคนลง408ก็ออกแล้วนะครับผม ยังแดงอยู่นะครับล้อของขึ้น ตรงนี้เขาเรียกว่าล้อเพลานะครับนะ เด็กเขาอยากรู้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเครื่องนะครับของรถนอน โอเค ได้เวลาออกครับล่าช้ามาทั้งคู่เลย โอเค คนขึ้นไปแค่2 หรือ 3 คนนะครับ
เร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่109
นี่นะฮะจดไว้เลย
เมื่อออกจากสถานีชุมแสงแล้วรีบส่งผู้โดยสารที่สถานีบางมูลนาก สะพานหินที่ชุมทางกระทุ่มและพิษณุโลก
ไปจอดทิ้งที่บางมุนาคตะพานหินพิจิตรบางกระทุ่มพิษณุโลกพรหมพิรามหนองโตพิชัยชุมทางบ้านดาราท่าสักตรอน
ใช้บริการ
เปิดเป็นรถนอนปรับปรุงใหม่เลยอ่ะ
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
อุตรดิตถ์ศิลาอาดเด่นชัยบ้านปิ่นแม่เมาะนครลำปางขุนตาลำพูน และไปที่สุดที่สถานีรถไฟเชียงใหม่ ออกไปอย่างเร็วเลยนะครับรถเสียเวลามา ไปอย่างเร็วเลยนะครับไปอย่างเร็วเลย โอ้ย นี่ครับ เร่งเก็บเวลานะครับทำให้ตรงเวลา ทุกขบวนต้องเจออยู่แล้วครับอุ้ยกระดาษปีกเอา